ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในช่องของ DooD_GAME เกม Roblox เนี่ยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น map Basketball กันนะฮะสไตล์แรกที่เราจะใช้ สไตล์ที่เราจะใช้เล่นก็คือสไตล์ six man เงาดวงตายน้อง เพื่อนสวยๆ แม่งไอ้ส่งแค่นี้เองเหรอบ้าเอ้ยไปเลยชุดแต้มชุด3แต้มเอ้า
お前は完璧。
เอามันเซลล์เหรอเอ้า ให้เก็บคุณรู้ว่าเก็บมันมีเซลล์ด้วย ไม่น่ามีนะ
俺の名前は知らない。
เอ้ยมันไงวะมันไงวะ
俺は進化の化身だ。
เออเซลล์ ตูมโอ้ my gosh ยากไปเลยฮะ จากการเซล ฉันก็เป็นแค่เงาอ่ะ ขอโทษนะวันนี้ผมเป็นแค่เมาเอาครับเมาเหรอเป็นเงาดิ ไม่ใช่บังบอล โอ้เข้ามา ดังเลย เฮ้ย ไอ้ไม่เข้าหรอก farmer boy ซูมอะไรกูเนี่ย ชนะเลย ฉันก็เป็นแค่เงานะ ตุ้ม กับปี้เพื่อนพุง ผมรีเซเดียวตัส ฮะเฮ้ยมีให้เลือกเลย
ってこれを見て。
อะไรวะเนี่ยมีให้เลือกทำไมงงเลย ตองเจ็ด เออ มาเลย
リロクが私に微笑んでる。
ว้าว พลังของฉัน เอ้ยนี่ไง โดนนี่หน่อยเป็นไง แจ็คพอตยังไงล่ะ ลองแจ็คพอตยังไงล่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง DooD_GAME นะครับ คลิปนี้อาจจะเงียบๆเหงาๆนะเพราะว่า มันค่อนข้างไม่ค่อยสบายนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง DooD_GAME ด้วยนะครับผมครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ